โอเคและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ อยู่กับผมเอง Zero game for oof กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครสามกล่องฟรีนะ อืมสามกล่อง ตัวละครกล่องฟรี ที่ได้จากอีเวนต์ แรงพัสุธากาบานาถ วันนี้เราก็ ก็คือ ก็มารีวิวแหละ เออ เพราะว่าผมไม่ได้รีวิวไป โอเค เริ่มจากตัวแรกเลย ตัวนี้อ่ะ อ่าชื่ออะไรนะ ลิคทอเรีย ใช่ ลิคทอเรีย ซิง อันนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดจะเป็นท่าตอนที่ อ่า จิ้มสลาม จิ้มสลามหรือเปล่าผมจำไม่ได้แหละ โอเค งั้นก็อัพขั้นต่อไปเลยผม นี่ อันนี้บอก damage อย่างเดียวพันห้า พันเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนเป็น Sword Master บอกระยะอีกนิดหน่อย บอกระยะอีกสิบ อันนี้ก็บวก damage แล้วก็บวกระยะ แล้วก็ บวก damage แล้วก็บวก ระยะด้วย อ่ะ ระยะห้าสิบ damage ห้าหมื่น อันนี้คือตัว ห้าดาว และตีติดเลือดด้วย สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ลิคทอเรียเนี่ย ควรจะเป็น Circle มากกว่า งั้นต่อไปอิชิเบะโลหัง อย่างนี้ผมไม่ต้องอะไรเนี่ยถ้าแรกเป็นการปล่อยปากกาไป อันนี้คือน่าจะเป็นตอนที่ อ่า โจสุเกะเจอกับ อิชิเบะโลหังตอนแรกๆที่มันยังไม่ได้ใช้ stand อันนี้ใช้ปากกา ปากกาโยนใส่ และอิชิเบะโลหังเป็นสัตว์เป็น สี่ดาวตัวแรกที่ damage แม่งเยอะมากๆ แต่แลกกับการตี first ผมว่ามันก็ไม่คุ้มแหละ แล้วต่อไป แรม แล้วผมเราลืมดูวิธีการตี อันนี้คือตีห้าวิของ ลิคทอเรีย ส่วนห้าวิเหมือนกันของ อิชิเบโลฮัง เสกต่อ ต่อไปเป็นแรม อืม ต่อไปเป็นแรม คลิปนี้ผมจะรีวิวแบบมั่วๆ เดี๋ยวเพราะว่าหน้าจอตอนนี้ผมปักอยู่ เป็นการพุ่งเข้าไปต่อย มาพันหนึ่งพันบวกอีกพันกว่าขั้นสองพันห้าขั้นสามสามพัน ก็คือเปลี่ยนเป็น Circle เอ โอ อี ที่ค่อนข้างดี นี่อัพไป อัพ ราคาอยู่ทั้งหมดก็สองแสนกว่าตี damage สองแสนห้า โอ้พระเจ้า อันนี้ห้าดาวนะเฮ้ย มาแล้วต่อไปก็เป็นชิโนบุ จาก Demon Slayer บอกเลยคลิปนี้ผมค่อนข้างรีวิวแบบไม่ค่อยถนัดเพราะหน้าจอแม่งบั๊กอะ ห้าสิบตัว มา skill แรกเป็น skill บาท อัพ อัพผมอัพไปเลยแล้วกัน เพราะว่าทุกคนอาจจะ รู้ skill ผมสรุปราคาที่หลังแล้วกัน อันนี้คืออยู่ที่เวลหนึ่ง damage อยู่ที่หกแสน ไม่ได้เวลหนึ่งเวลที่ยี่สิบสอง damage ที่หกแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ระยะแปดสิบสอง วิธีการตีหกวิและติดสถานะพิษด้วย ซึ่งสถานะพิษอะตอนนี้มีอยู่สองตัวในเกมนี้คือ อ่า แมจะมาเจเลนแล้วก็ของ ชินโนบุมีแค่สองตัวนี้ โอเค เดี๋ยว เรามา buff damage เลย ว่าจะเท่าไหร่ซึ่งยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เค ผมยังไม่ได้ buff damage ให้ดูเลย แต่ช่างมันเถอะ คุณแค่คุณแค่เอาไปคูณสามแค่นั้น อ่าสี่ตัวละครนี้ อืม ผมอาจจะรีวิวไม่รู้เรื่องหน่อย เพราะว่าแบตผมใกล้ใกล้จะหมดแล้วหน้าจอก็บั๊กอีกอะ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ปั๊บ พึบ ชิโนบุ damage อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสน แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรม damage อยู่ที่เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย อิชิเบะโลฮัง damage อยู่ที่ห้าหมื่นหก ส่วนลิกทาเลีย damage อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสอง โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยสำหรับคลิปนี้ bye เอาตัวอัดหาย ตัวอัดหาย อ่านี่ไง อ้าว ผมจะไม่ตัดด้วยฮะผมพูดตรงๆเลยผมจะไม่ตัดด้วย เอ้า อ่า อ่านี่